เสร็จเรียบร้อยครับเสี่ยบอย นี่เป็นดังที่คิดเป็นดังที่คิดนะ เป็นดังที่คิดไว้นะครับเอาละ ตอนนี้ผมใส่ดินอยู่นะครับ เอาละครับแอบ <laughs> ผมบอกแล้วว่าอย่าย่ำทางเดิมนี่แหละครับ คนเรา นะ <laughs> คือคนขับรถนี่มันต้องมีไหวพริบนะพี่น้องนะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเขาว่าเรานะครับ ก็คือ มันอยู่ที่ตัวเราอะเราจะมีไหวพริบไหมนะเพราะว่าถ้าจมอย่างนี้ดีนะมันไม่ไกลแมคโคร ถ้าขึ้นไม่ได้จริงๆเดี๋ยวแมคโครก็ต้องเดินไปช่วยนะครับ ดีดีดีพี่น้องผมจะได้แซงเลยครับแซงเมื่อกี้แซงผมใช่ไหม ไม่ยอมโอ้โหดูเจ้านนท์มาครับ อู้อยากจะแข่งแรลลี่เลย ไอ้ยา โอ้ฝุ่นตลบอบอวนฮะ ไปแล้วเราแซงเลยครับแหม <laughs> นี่ฮะ สายเหยียบเหรอ เดินซะแล้วสายเหยียบ นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเกียร์หนึ่งนะฮะ โธ่ในที่สุดก็ต้องให้ผมช่วยชีวิตโอ้ยต้องแก่ <laughs> กะว่าจะให้แมคโครช่วยซะหน่อยนะครับ โอ้ยในที่สุดก็ เป็นหน้าที่ของพระเอก <laughs> ก็ต้องเอาตูดดันครับเนื่องจากว่า อันนี้ไงเขาเรียกว่าอะไรนะ ทิ้งไม่ได้นะ ไม่ได้ครับเดี๋ยวจมด้วยกันครับ ไม่ขึ้นครับผม ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น เดี๋ยวจมด้วยกันครับ เดี๋ยวผมต้องไปจอด เล่นเอาเหม็นคัดเลยไม่รู้คัดใครไม่รู้คัดผมหรือคัดเสี่ยบอยนะ อ๋อ ไม่ใช่คัดผมครับน่าจะเป็นคัดเสี่ยบอยครับ ต้องมาดมก่อนฮะ โอ้ ทั้งคู่แล้วครับของผมก็มีกลิ่นครับ เหม็นคัดเลย นะ เพราะว่าปกติแล้วรถผมนี่ หน้าคลัตช์มันจะคลัตช์มันสูงฮะมันก็เลยทำให้ เวลาดันหรือเวลาโยก คลัตช์มันจะจับเร็วฮะแต่ปล่อยช้ามันก็เลยทำให้คลัตช์ไหม้ <laughs> ฮะศพแรกที่อยู่กลางทุ่งครับโดนธรณีสูบไปเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวให้โอ๊ตแซงขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ไปเราตามติดชีวิตจานโอดีกว่า นะครับ ออกแล้วฮะบอกแล้ว นี่ครับผม ต้องเอาสโลเหลืองครับ จานชูต้องมาช่วยชีวิตครับ เอาละ ไม่มีทางรอดแน่นอนทีนี้ ยังไงก็ต้องขึ้นครับ เรียบร้อยครับผมขึ้นเรียบร้อยครับ ต้องยกมือสาธุนะครับลายต่อไปขออย่าเป็นข้าพเจ้าเลยนะ โอ้โห มันลำบากครับผมถ้ามันจมมาแล้วมันเหนื่อยนะพี่น้องเลย นะครับ นี่แหละครับชีวิต กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทแต่ละเบี้ยเด้อ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เห็นว่าพวกผมมีเงินซื้อรถดำซื้อรถดำนี่ โอ้ยก็ต้องทำงานใช้หนี้เหมือนกันนะฮะ ใช้ทั้งหนี้ชีวิตแล้วก็ หนี้ทรัพย์สินที่เราไปกู้ยืมเข้ามา <laughs> เบิ่งไว้เด้ออีหล่าเอ้ยอยู่ทางผุน เบิ่งพอเบิ่ง อ้ายลำบากเด้อ <laughs> เดี๋ยวผมจะตามตูดจานโอไปนะ ร่องนี้ผมเป็นคนวิ่งก่อนคนอื่นเลยนะเนี่ย เพราะว่าเราต้องหาลายครับพอน้องๆเห็นผมวิ่งเขาก็ จะมาเปิดตามเอง นะ ไม่ว่าใครครับก็ไม่อยากให้ตัวเองต้องมาเหนื่อยนะ ถ้ามันจมมาแล้วมันเหนื่อย โอ้ ทางทำไมมันเป็นอย่างนี้ ต้องสับล่องเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ จะรอดไหมเนี่ย รอดมาได้ครับผมรอดจากทุ่งมรณะมาได้แล้ว โอ้โหนี่ต้องตั้งว่าทุ่งมรณะเลยเนี่ย <laughs> เนื่องจากเสี่ยบอยก็โดนธรณีสูบไปเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็รอดตายมาถึงที่เทแล้วฮะ มาถึงเส้นชัยแล้ว ฮัลโหลครับ อยู่ไสก่อ โอ้ อยู่บ้านถนน เห็นปากทางเข้าหมู่บ้านบ่ ไอ้เจ้ายูเทิร์นกลับมาแล้วแม่นบ่ เอา ม้าขาวเป็นไง รอดอีกไหมเที่ยวนี้ รอดไหมครับ ทอธงก็มานู่นแล้วครับ รอดไหมเนี่ย ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาดูรถเสี่ยตะด้วยนะครับ มีลูกค้าเข้ามาดูรถเสี่ยตะ แต่ไม่รู้ว่าจะคุยราคากันได้ไหม อะไรยังไง ผมไม่รู้ แต่ผมจะให้เขาคุยราคากันเองนะครับ เมื่อกี้โทรเข้ามาแล้วบอกว่ามาถึงบ้านถนนแล้วครับ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตพี่ๆน้อง FC ฮะ หยุดสตรีมคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันนะฮะว่าจะขายได้ไหมนะครับ รถเสี่ยตะ ว่าเขาจะชอบไหม จะถูกใจไหมนะ เพราะว่าถ้าคุยกันแล้วถูกใจตกลงราคากันได้ก็น่าจะได้ขายนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายฮะ